สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่13ในรายการหนีบาปขอย้ำกับในพุทธบริษัทไว้ก่อนเรื่องราวกว่าจะจบมันนานนักการหนีบาปจริงๆให้ยึดสัยโย์สามรายการที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสก็คือการทำลายสัญญาณข้อที่หนึ่ง ได้แก่มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายแล้วก็จำคำแนะนำขององค์สมเด็จพระพู้ทมีพระภาคเจ้าที่ทรงแนะนำกับคณะองเปสการีว่าเธอทั้งหลายชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงจงอย่าประมาทในชีวิตคิดว่าความตายจะเข้ามาถึงเราในวันพรุ่งนี้ ข้อนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงแนะนำให้คิดว่าความตายอาจจะถึงเราวันนี้ไว้เสมอจะได้ไม่ประมาทในการสร้างความดีเพื่อหนีหนีนรกกันแในข้อต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงแนะนำให้ยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้า ความดีของพระธรรมคําสั่งสอนของพระองค์และความดีของพระอริยสงฆ์ทั้งหลายหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรแนะนําให้ทุกคนทรงศินห้าให้บริสุทธิ์ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนจะพ้นจากอบายภูมิคือนรกได้แน่นอน ตอนนี้ไปก็ขอคุยกับบรรดาสาวกของค์สมเด็จพระจินวรในเรื่องทั้งอานิสงส์แห่งการแลศส,สิงข้อที่หนึ่งตามที่พระเตนบอกว่าปานาติปาตาวีรมณีสิกขาบดังสมาธิยามิก็แปลว่าข้าพเจ้าขอสมาทานคืองดเว้นจะไม่มีการฆ่าสัตว์ตชีวิต ขอยแถมว่าจะไม่มีการทรมานด้วย <c oughs> แลาไม่ฆ่าสัตว์ด้วยไม่ทำร้ายร่างกายของสัตว์ด้วยอย่างนี้จะดีกว่าเมื่อตอนที่สิบสองได้พูดมาถึงเรื่องข้อสินห้าข้อที่หนึ่งแต่ยังไม่ทันจบก็หมดเวลาซึก่อนตอนนี้ก็ขอต่อกรบบรรดาา่านพุทธบริษัท <c oughs> ส่วนที่ยังค้างอยู่ก็หมายถึงว่าการรักษาสินห้าในชาติปัจจุบันเราก็ทราบแล้วว่าคนที่มีสินห้าเป็นปกติโดยเฉพาะอย่างยิ่งส,สินข้อที่หนึ่งที่เรียกว่าเว้นจากการฆ่าสัตว์หรือทรมานสัตว์ทำร้ายร่างกายสัตว์สินทุกข้อจะต้องมีธรรมะแทรกอยู่เสมอ ้สิ่ข้อที่หนึ่งนี่กับกำหนดสิบเหมือนกันธรรมะที่แทรกอยู่ในสิ่ข้อที่หนึ่งหรือกำหนดสิบข้อที่หนึ่งก็ได้แก่เมตตาความรักกรุณาความสงสารโอษโกสินห้าว่ามาแล้วท่านี้ว่ามาถึงคนคนที่บุคคลรักษาสิ่ข้อที่หนึ่งได้ ในชาติปัจจุบันมีผลเป็นยังไงเป็นยังไงพูดมาแล้วในในตอนที่สิบองตอนที่13านี่ขอพูดถึงคนที่พึงได้หรือผลที่พึงได้ในชาติต่อไปถ้าขณะใดจิตขมันดาท่านพุทธบริษัททรงอารมณ์ความดีความเยือกเย็นได้แก่เมตตาความรักกรุณาความสงสาร แล้วก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทรมานสัตว์จิตใจของบุคคลนั้นจะมีความเยือกเย็นมากเข็ยนว่าคนมีค,ความเมตตาความรักก็ดีมีกรุณาความสงสารก็ดีท่านน้นหลายเหล่านี้หน้าตาแช่มชื่นยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติเห็นหน้าใครก็มีแต่าการยิ้ม การยิ้มนี่บอกว่าเป็นคนใจดีนละคนเราทุกคนบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายอาตมาก็พูดไปว่าทุกคนแต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนก็ได้สำหรับอาตมาเองเห็นใครเขายิ้มเราก็ชื่นใจ <c oughs> บางทีคนที่มีศักดิ์ศรีใหญ่ มีวาสนาบารมีสูงพอที่เราจะพึ่งพาอาศัยได้หรือคนที่มีรูปร่างหน้าตาสวยสดงดกงามควรที่จะรักได้แต่ว่าท่านหรือเธอทั้งหลายเหล่านั้นยิ้มไม่เป็นพวกเราก็ต้องเดินหลีกท่านทั้งหลายจะหลีกก็ไม่หลีกอาตมาไม่ทราบแต่อาตมานี่หลีกแน่คนยิ้มไม่เป็นนี่ไม่ครบแน่ พอถือคืนคบคนประเภทนี้เข้าเราก็กลุ่มไปด้วยเห็นหน้าเธอทีไรหน้าเธอก็คล้ายๆกันหน้าเสือในครัวบ้างหน้าวัตถุตักแกงบ้างหน้าเหมือนหน้าเหมือนกับภาชนะตักข้าวบ้างอย่างนี้ดูไม่ไหวดูไม่ไหวถ้าสมัยก่อนเมื่อเป็นนม่ม ยังไม่แก่และยังไม่บวชคนประเภทนี้ไม่ครบเลยแต่ว่าสมัยนี้ความเป็นพระถึงแม้ว่าจะมีการครบหาสมาคมบ้างก็ต้องคบกันอย่างผิวเผินเพราะเธอหน้าของเธอไม่ทำให้เราชื่นใจตอนนั้นหลายฟังอย่างนี้ก็คิดว่าดวงตาแก่ที่กิเลสมาก ก็ต้องขอตอบว่ากิเลสจริงๆเมื่อเกิดออกคลอดจากคารมดากิเลสเท่าหกทันหรือบางอย่างอาจจะมากกว่าวกทันก็ได้การเกิดวันนี้ทุกคนปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่มีกิเลสคนที่จะมีกิเลสหรือไม่มีกิเลสก็ตามแต่จิตใจก็ยังเป็นจิตใจเดิมความรู้สึกก็เหม่ความรู้สึกเดิม เห็นหน้าคนที่มีการยิ้มแย้มสนสัยทุกคนก็ต้องแช่มชื่นเหมือนกันอย่างพระอาหารหันต์ท่านคงจะชอบใจคนยิ้มแต่คนไม่คงไม่เกลียดคนไม่ยมิ้มแต่เห็นคนยิ้มไม่เป็นคงจะไม่เกลียดแต่น่าอาจจะสลดใจมากกว่าคงจะสงสาร้ว่โอนหนอคนนี้ไม่น่าจะฆ่าตัวเองเลย ทั้งนี้เพระอะไรเพื่อว่าคนที่ยิ้มไม่เป็นคนที่คบหาสมาคมก็มีน้อยคนที่มีความจำเป็นจริง,รงๆเขาจึงจะคบเขาหวังประโยชน์ในการช่วยเหลือเขาเขาจึงจะเข้าหาแต่ถ้าประโยชน์ได้แล้วเขาคงไม่ไปหาคนหน้ามายิ้มต่อไปถ้าจะเข้าหาไปใหม่ก็ต้องเข้าหาเพื่อกอง,ต,องต้องการความช่วยเหลือ กรรองความว่าคนไม่ยิ้มนี่ขาดทุนหาคนรักยากหาคนชอบใจยาก <c oughs> มาพูดุณอดีตสงหน้ายิ้มปัจจุบันเพราะใจดีเมตตาความรักกรุณาความสงสารมีอยู่ประจำใจจึงเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการทรมานสัตว์เว้นจากการประทุษร้ายร่างกายสัตว์ คำว่าสัตว์นี่หมายถึงคนด้วยถ้าตายจากโลกนี้ไปแล้วขณะที่เธอจะตายหรือขณะที่ท่านจะตายถ้ากําลังใจก็ต้องอย่าสดชื่นเธอนา่เมตตาความรักกรุณาความสงสารจิตไม่มีการดุร้ายมีแต่จิตชื่นบานตื่นเริงหันษา ใจเปลี่ยมชุ่มชืม่นไม่ได้เมตตาและกรุณาทั้งสองระยการท่านประเภทนี้ตายแล้วลงนรกไม่เป็น <c oughs> เอากันชาติเดียวนะเอากันชาติปัจจุบันว่าตายแล้วลงนรกไม่เป็นถ้ากําลังใจเขาตั้งอย่างต่ําก็ต้องเป็นทวดานสวรรค์ยิ่งกามาวจรสวรรค์ ให้กำลังใจความเมตตาปราณีของท่านเข็มคนก็ต้องไปเกิดเป็นพรหมรวมความความว่าท่านตายเมื่อไรท่านมีความสุขกว่าสมัยที่เป็นมนุษย์เพราะสมัยที่เป็นมนุษย์นี่เอาอะไรสุขจริงไม่ได้ความหิวก็เป็นความทุกข์ การปวดอุจาระปัสสาวะการปวดอุจาระปัสสาวะก็เป็นความทุกข์การกระทกกบกระทั่งอารมณ์ที่ไม่ชอบใจก็แ็นกายของความทุกข์การประกอบกิจการงานมีความเหนื่อยยากก็เต็มไปด้วยความทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายก็เต็มไปด้วยความทุกข์ปิยะตูชายเตโสโก ไปเยอโตชายเตไปยังเพราะยังความรักมีที่ไหนความทุกข์มีที่นั่นความรักมีที่ไหนอันตรายมีที่นั่นกำลังใจนำไปหาอันตรายได้ความทุกข์ไม่เคยประโยชน์ความ่ความการการพลัดพรราเจากของรักของชอบใจก็เป็นทุกข์ การถูกทรมานร่างกายจะโรคไัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนตามการเวลาถ้าถึงวาระที่จะต้องตายอาการประเภทนั้นจะทรมานมากที่สุดทุกข์มากที่สุดถ้าก็ตายรวมความว่าการทรงชีวิตอยู่ไม่มีอะไรดีก็จะมีดีอยู่อย่างเดียวถ้าเราเป็นคนฉลาดไม่ประมาทในชีวิตที่คิดว่าจะตายไว้เสมอ ยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ทรงศินให้บริสุทธิ์อย่างนี้ไปสวรรค์กันแน่ฉัง <c oughs> นั้นเมื่อท่านที่มีความเมตตาปราณีท่านตายอย่างเลวที่สุดท่านก็นไปสวรรค์สวรรค์ก็มีความสุขพรหมก็มีความสุขอย่างกลางท่านไปเป็นพรหม การเกิดเป็นรรมดาก็ดีการเกิดเป็นคนก็ดีไม่มีคำว่าเด็กเกิดปุ๊บร่างกายจะเป็นหนุ่มเป็นสาวทันทีในร่างกายของเทวดาและผมไม่มีการแก่เกิดวันแรกหนุ่มสาวเท่าไหร่อยู่นานเท่าไหร่ก็ตามจะมีสภาพอย่างนั้นความหนาวในเทวดากับพรมก็ไม่มีความหิวกระหายก็ไม่มี ความป่วยไข้ไมส่สบายก็ไม่มีความแก่ก็ไม่มีความเหน็ดเหนื่อยของร่างกายของเทวดากระผมก็ไม่มีรวมความว่ามีสุขจริงๆท,ท,ที่ท่านเรียกว่าสุขคติไปสู่แดนของความสุขอันนี้ก็เป็นในสงฆ์เมตตากรุณาทั้งสองรายการในสิ่งข้อที่หนึ่งเวลาที่ท่านจะต้องจากความเป็นเทวดากระผม ในเมื่อบุรหมดบุญวาสนาบาร,ร,รมีลงมาคนที่มีเมตตานี่ไม่ไปอบายภูมิแน่ก็ต้องมาชนปังอยู่ที่นมนุษย์มนุษยโลกกลับมารับความทุกข์ในความเป็นมนุษย์ใหม่แต่ว่าการทุกข์ในเป็นมนุษย์ไม่เท่าไม่เท่าทุกข์ในอบายภูมิพอมาถึงโลกมนุษย์แล้วจะได้อะไรบ้าง สิ่งที่ตนได้อาการของความทุกข์เราไม่พูดกันเอาผลของความดีที่มีความเมตตาความรักกุณาความสงสารเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการทรมานสัตว์เว้นจากการทางกายทําร้ายร่างกายสัตว์อาการอย่างนี้ผลที่ได้ก็คือหนึ่งผลของเมตตาความรัก ท่านผู้นั้นจะมีรูปร่างหน้าตาสดทรงสะสวยมากขอให้ทุกคนโปรดทราบว่าคนที่เกิดมาแล้วเขาสวยโส่ดทรงดีดีไม่ดีก็ประกวดความงามชนะความงามเสียด้วยท่านประเภทนี้สมัยที่เป็นมนุษย์ชายก่อนท่านมีเมตตาความรักเป็นปกติ อารมณ <ITA> ์ค <To> ิดประทุสร้ายกคนอื่นใดหายยากเจอตอบว่าอารมณ์นี้คิดประทุสร้ายคนอื่นไม่มีนั้นไม่ได้เพราะยังไม่ใช่พระอนาคามีถ้าเป็นพระอนาคามีก็ไม่ต้องมาพบกับความเป็นมนุษย์อีกไปเป็นเทวดาแล้วผมก็ต่อไปก็นิพพานไปเลยในคนที่มีแต่มีเมตตาความรักกุณามีเมตตาความรักกุณาความสงสาร ในชาติก่อนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์จากความเป็นมนุษย์ชาติก่อนของท่านทรงผลเห็นชัดว่าเป็นคนทรงสวยรูปก่าสวยผิวสวยคำว่าผิวสวยจะสวยตามในเขตที่เขาต้องการบางเขตต้องการผิวขาวผิวท่านก็จะขาวบางเขตต้องการผิวเหลืองถ้าไปเกิดในแดนสีเหลือง บางเกตต้องการผิวดำแต่ดำสนิทไม่มีเลือม่ยรอยก็จะเกิดในแดนนั้นรวมความว่าเกิดในแดนไหนก็ตามเป็นคนสวยขอนแดนนั้นสวดทรงก็สวยผิวพรรณก็สวยหน้าตาก็สวยมีความยิ้มแย้มแจม่มใสติดมาจากชาติก่อนชาติที่หลังเกิดมานี่ก็ยิ้มต่อไปแล้ก็เป็นที่รักของบรรดาประชาชนทั้งหลาย ทั้งคนทั้งสัตว์เห็นข้าวก็รักในท่านเพราะสายบุญบารมีเมตตาความรักกุณาสงสารเดิมของท่านมีอยู่ติดตามมาและในการต่อไปทั้งว่าไม่เคยฆ่าสัตว์เลยแล้วมีบ้างในการตีบ้างตรมันบ้างเล็กๆน,น้อยๆท่านผู้นี้จะไม่มีโรคไม่มีโรคมีภัยเลย จะไม่มีการป่วยไข้ไมส่สบ,บายเลยในการเกิดมาเพราะการป่วยไข้ไมส่สบ,บายที่บรรดาเทพธทธบริษัทมาจากการฆ่าสัตว์หรือทรมานสัตว์การไม่เคารพในสิลข้อที่หนึ่งนี่แหละเป็นปัจจัยให้มีการการป่วยไข้ไมส่สบ,บายฉะนั้นบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่เคยมาพบอตมาก็ขอร้อง ว่าช่วยหน่อยเถอะเวลานี้ป่วยไข้ไมส่สบายบางท่านไม่ใช่ขอร้องและท่านนั่นหลายก็ไม่มาฟ้องท่านนั้นหลายมาซ้อมอาตมาก,ก็ให้และขอโทษในคำว่าซ้อมเนี่ยซ้อมไม่ใช่เหมือนกับคนที่เขาซ้อมคือชกกันไม่ใช่อย่างนั้นชกแล้วตีแล้วต่อยแลทุกไม่ใช่อย่างนั้น จะว่าซ้อมหรือจะว่าต่อว่าก็ได้แต่ความจริงถ้าไม่ซ้อมไม่ต่อว่าตาธรรมาผู้เดียวต่อว่ายันพระพุทธเจ้าเลยมีหลายท่านที่มีอายุมากแล้วท่านป่วยไข้ไมส่สบายอยู่มากเห็นจะเป็นนานแสนานานในที่สุดเมื่อท่านมาถึงถึงก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน พอมาถึงก็ไม่รอแล้วหลวงพ่อเจ้าคะทำไมฉันป่วยมากนักเป็นมานานแล้วไม่รู้จักหาย <c oughs> ก็ทิ้งก็ทอดพระปาก็ทอดสังฆทานก็ทำบายก็ใส่สลายก็สร้างโบสถ์ก็สร้างกุฏิก็สร้างบุญทุกอย่างทำหมดแต่พระไม่เห็นช่วยให้ปัดเป่าให้พ้นจากอันตรายคือการป่วยไข้ไม่สมบายเลย รอพระเ็าให้ท่านจัวพระคําว่าพระคําเดียวในบรรดาท่านพุทธบริษัทพระตั้งแต่องค์แรกคือพระพุทธเจา้าถึงองค์สุดท้ายพบกันเป็นแถวไปหมดโดนต่อว่าโดนต่อว่าอาตมานั้นไม่โกรธเยนึกว่าอาตมาเป็นพระอรหันตะ์พระอนาคามีนะ ที่ไม่โกรธเนี่ยเข้าใจว่าคนป่วย,ยไข้มาสบายเนี่ยย่อมมีอารมณ์เดือดร้อนเป็นของธรรมดาและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งอาตมาก,ก็เป็นคนป่วยเป็นปกติขณะที่พูดอยู่นี่ก็ป่วยเวลานี้ปีนี้คันพอศนี่คือ2,528 ลงสราเวลาทำบุญวันพระไม่ได้แม้แต่เดือนพฤษภาคมตั้งแต่วันที่14พฤษตั้งแต่วันที่14พฤษภาคม2528จนทั่งถึงเดือนกำลังที่พูดอยู่นี่เป็นวันที่18ธันวาคม2528ยังไม่สามารถจะลงแสดงพระธรรมศทสนาทิศลาได้เลย ปีนี้มันป่วยจริงๆป่วยยาวขั้นถึงขั้นตายกันหลายวาระถึงสี่ครั้งมันทรมานอย่างหนักอาตมาถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่พูดอย่างนี้จะคิดว่าเป็นพระอรหันต์นะจะผิดเรียกว่าจะผิดเป้าหมายคำว่าเรื่องธรรมดาก็หมายความป่วยเสียจนชิน วันไหนไม่ป่วยไม่มีแต่งแต่ยุยุ28ิปไปต้นมาป่วยเป็นปกติจะพูดง่ายๆก็ไปอาชีพป่วยในเมื่อการป่วยเป็นปกติอย่างนี้จะเห็นใจคนป่วยฉะนั้นญาติโยมที่จะมาต่อว่าจงไม่อยากไม่นึกตำหนิท่านเลยแต่ว่าสงสารท่านสงสารพราะอะไรเพราะว่าโทษปานาติบาตในชาติก่อน ให้ฆ่าสัตว์หรือทรมานสัตว์ไม่มากที่ฆ่าคงไม่มากนะักแต่สัตว์ที่ถูกทำร้ายหรือถูกทรมานน้ามากโทษอันนั้นยังให้ผลท่านมาป่วยมากแบบอัตมาที่เวลาเทศก็หาว่าเอาตัวยกตัวเข้าไปเปรียบเทียบที่ไม่ได้เทศที่นั่งคุยกันนั่งคุยกันไม่ใช่ของแปลก เราไมา่โชว์ความชั่วกันอาตมานี่ใช่ก่อนคงชั่วมากการป่วยไข้ไปนสบายนี่กระทบกระทั่งมากกระรวงความอาการทรมานสัตว์มากก็เราก็ป่วยมากแล้วก็ป่วยนานถ้าทรมานสัตว์น้อยก็ป่วยน้อยแล้วก็ป่วยไม่นานนี่ในขั้นของการทรมานแนละทำร้ายนะตอนนี้ว่าการถึงการฆ่าสัตว์แต่ชีวิตเอากันตายเลย ท่านบอกว่าบุคคลนี้ค่าสัตว์ชีวิตเป็นอาชีนกรรมที่ท่านพูดเป็นคำบังเพยตมามภาษาชาวบ้านว่าวันดีไม่ละวันพระไม่เวน้นท่านประเภทนี้ถ้าไปเกิดในชาติต่อไปท่านจะไม่เห็นแสงพระอาทิตย์เลยแสงพระอาทิตย์และแสงพระจันทร์ไม่ได้เห็นหน้าบิดามันดาของท่านท่านไม่ไมีโอกาสโผล่มาเห็น ทั้งนี้พาออะไรเ็าแทงในท้องเวทันเห็นเดือนเห็นตะวันท่านก็แทงแล้วตายแล้วต่อมาท่านกำลังบาปเบาวกว่านั้นนิดหนึ่งวันดีไม่ละแต่วันพระเวน้นท่านประเภทนีเพราะคลอดจากคันมันดาก็ตายอาจจะคลอดปุ๊บตายปับ๊บหรือคลอดมาในวันสองวันตายก็ได้คนประเภทนี จำไม่ดีนะต่อมาถ้าบาปน้อยกว่าน,นั้นอีกหน่อยค่าน้อยไปกว่านิดแต่ยังมากอยู่เป็นเด็กพอเดินได้แข็งก็ตายค่าสัตว์น้อยกว่าน,นั้นอีกนิดหนึ่งเป็นเด็กที่แข็งแรงใกล้จะหนุ่มก็ตายจะหนุ่มจะสาวน้อยกว่านั้นอีกหน่อยพราะหนุ่มสาวเต็มตัวก็ตายน้อยกว่านั้นอีกหน่อยหนึ่งพอเป็นวัยกลางคนก็ตาย น้อยกว่านั้นเหลือหน่อยๆเป็นบาปไม่มากนักฆ่าไม่มากนักอายุถึงอายุขายจึงตายเด้ยวเยอเยเลยอายุขายจึงตายนี่ว่ากระทั่งด้านความตายบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีหลายท่านมาคำนึงพึงคิดว่าคนที่เกิดตัวเล็กนิดทำไมจึงตายมาถามกันเยอะน่าสงสารเด็กบางท่านก็บอกว่าเด็กมันมีบุญ ยังไม่มีการทรมานมากกว่าตายแต่ความจริงไม่ใช่นั่นคือโทษปาณาติบาติติดตามมาโปรดทราบไว้ด้วยความจริงคนริสสัตว์ที่ตายไม่น่าจะร้องไห้เพราะว่าไม่มีใครอยากตายมันตายของมันเองในเมื่อเราเองเราก็ห้ามความตายไม่ได้คนอื่นตายเราจะร้องไห้ทำไมไม่ควรจะถือประเพณีก,การ,ร้องไห้ควรจะเป็นครู เอาเป็นครูสอนเราว่าถ่านเด็กกว่าเรามากเท่าไรแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าที่ขั้นนาดเด็กกว่าเราเขายังตายแต่เมื่อเราเป็นผู้ใหญ่กว่าทําไมจะไม่ตายความตายอาจจะถึงเราในวันพรุ่งนี้เอาเป็นครูไปเลยนื่ว่าถึงโทษทั้งว,ว่าถึงคนมั่อไหคนของท่านที่ไม่ไม่ฆ่าสัตว์ชีวิต ไม่เคยฆ่าสัตว์แต่ชีวิตเลยอันนี้เกิดมาในชาตินี้อายุยาวเลยอ่ะเรียกว่าเลยอายุไขเวลานี้อายุไขเจบหปีท่าน,นาหลายเหล่านี้อาจจะร้อยปีเสร็จอันนี้ท่านที่ไม่ทรมานสัตว์ท่านจะไม่มีการป่วยไข้ไม่สบายหากว่ามีการฆ่าสัตว์น้อยอายุก็มากหน่อยแต่ไม่อาจจะ ไม่เต็มอายุขยเป็นต้นเรื่องความมันนอกจากจะเป็นคนสวยแล้วก็เป็นคนเมยู่ยืนนานแล้วไม่มีโรคภัยไข้เจ็บปวดเบียดเบียนถ้าไม่ฆ่าไม่ทรมานและไม่ทำร้ายร่างกายสัตว์นึ่ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายผู้เป็นสาวกของค์สมเด็จพระจอมไตรท่านที่ต้องการหนีนรก การหนีนรกด้วยวิธีหนึ่งคิดว่าความตายจะถึงเราในวันนี้รวบรัมความดีคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์อันนี้เราหนีความตายได้ชาติเดียวชาติต่อไปถ้าเราลืมการนี้มันก็ต้องลงนรกกันเหมือนกันนรกมันตามทันหากว่าเรารักษาศีลได้ทรงตัวทั้งห้าข้อ ถ้ารักษาได้ห้าข้อสนแสดงว่าเป็นการกั้นกำแพงห้าชั้นถ้าเรารักษาได้ข้อเดียวก็เป็นกำแพงชั้นเดียวถ้ากำแพงชั้นเดียวหรือตอนเดียวเนี่ยบังเอิญเป็นสุดกำแพงไปมันลงนรกได้เหมือนกันนี่ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหากว่ายังจะทรงศีลได้ข้อเดียวก็ทรงให้มั่นคง ทำกำาลังกำลังใจให้ตึงคขั้นต่อเข้าขั้นของฌานค <c oughs> ำว่าฌานไปยังไงฌานนั่งป,ปริการเพ่ง <c oughs> ท่านแปลแบบนี้แปลมตามศัพท์ไม่หนักใจท่านหนักกัญญานิดวานั่งเพ่งกันจะไหวหรือหูตาแสบไปหมดมีหลายท่านบอกให้ไปดูภาพพระพุทธรูปนั่งท่านตาไหลไปเลยตาแสบ ว่าถึงกําลังใจเมตตาคุณนายความรักธรรมนึกฌานเป็นยังไงให้จิตทรงอารมณ์ให้เข้าใจว่าฌานคืออารมณ์ชินชินกับความรักชินกับความเมตตาชินกับการให้อภัยกับคนรัศดท,ที่มีความผิดไม่คิดอยากจะประทุษร้ายใครแต่อาจจะต้องคิดนะยังไม่เป็ี่นานาคามี แต่ถึงอย่างไรก็ดีถ้าคิดแล้วก็เลิกง่ายไม่ทําร้ายจริงๆไม่ฆ่าจริงๆไม่ทรมานจริงๆถ้าจิตใจทรงอยู่อยู่อย่างนี้บรรดาแต่พุทธบริษัทชายหญิงยังไงยังไงกําแพงชั้นที่หนึ่งก็สามารถกันนรกได้แต่ยังไม่ถือว่าทุกชาติเอาแค่กันแค่ชาติเดียวก่อนถ้ากั้นกาแพงถึงห้าชั้นนีกกั้นกันรกทุกชาติเลยบาปตามไม่ทันแน่ดันมาไม่ถึง เมื่อในเมื่อมองดูเวลาบรรดาท่านพุทธบริษัทนั้งหลายเห็นเวลาก็าไป29นาทีเศษก็ต้องขอลาบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชตที่กำลังนั่งฟังอยู่นี้ในงวดหน้าต่อไฝ่ายฟังกันใหม่ถ้ายัางมีความประสงค์ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านยังมีแต่ความสุขสวัสดิพิพัฒนะมงคลสมบูรณ์พุนผลได้จง ไม่ด้วยจาตุแลพิตพรชัยทั้งสี่ระการมีอายุวันนะสุขาพละและปฏิภานหากทุกขั้นพึ่ประสงค์สิ่งใดก็คอยอันสมสงความปรารถนาจนทุกประการสวัสดี